หม่ำเล่นเป็นท่านพ่อ หม่ำเล่นเป็นชายใหญ่ หม่ำเล่นเป็นสาวใจบุญ หม่ำเล่นเป็นตัวอิจฉา หม่ำเล่นเป็นเด็กสุดเกรียน และเล่นเป็นทนาย
เสียความรู้สึก
ไม่ว่าบทไหนเพชรไทยวงคำเหลาเหมาหมด พระนครฟิล์มต้อนรับศักราชใหม่เพชรไทยวงคำเหลาเล่นเองกำกับเองนักเลงพอ
คนอื่นไม่ต้องหาแดกกันแล้ว
ชายใหญ่ส่งตัวพี่นนท์มา
คุณชายใหญ่
แปด เมษายนหาจนตัวโก่งในโรงภาพยนตร์
ทู ไอ ดี บั้งไฟฟิล์มและพระนครฟิล์มภูมิใจเสนอ นี่คือความวุ่นวายระดับประเทศเมื่อตระกูลวงคำเหลาแย่งชิงอภิมหาสมบัติของตระกูล ท่านพ่อพี่ชายใหญ่หญิงกลางชายเล็ก หญิงน้อยและพิรมนสะใภ้ใหญ่ นัวเนียกันวุ่นใครเป็นใครต้องไปถามต้นตระกูลคนนี้
ส่วนท่านพ่อเนี่ย ก็เป็นคนที่อาจจะเจ้ายศเจ้าอย่างสักหน่อยหนึ่งคือการรักษาวงตระกูลกฎระเบียบมันต้องมีกฎอยู่กฎระเบียบแต่ในโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วเขาก็พยายามปรับกับกับลูกชายที่พยายามบอกพยายามสอนอยู่เรื่อย
ตระกูลวงคำเหลาของเรา สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นลูกชายใหญ่เอ้ยเมื่อไหร่จะมีลงมีหลานให้พ่อลูกเอ้ย ตระกูลวงคำเหลาของเรา สืบทอดอย่างยาวนานเหี้ยอะไรของมันวะเนี่ย
เขาเป็นคน นุ่มลึก ฉะฉาน เขาเป็นคนนุ่มละเอียดอ่อนกับความรู้สึกละเอียดอ่อนกับความรักละเอียดอ่อนกับ ความเป็น family ของในบ้าน เหมือนเป็นคนที่ โอบอุ้ม บ้านหลังนี้ไว้นี่คือตัว character คือชายใหญ่
อ้าวอ้าวอ้าวชายเล็กเอาอีกแล้วลูกเอาลูกพ่อไปตั้งทำไมลูกฮะพ่อยังไม่ตาย
อย่าไปถือสาเลยท่านพ่อเด็กพิเศษน่ะเมื่อวานนี้ก็ทีนึงแล้วมาเขี่ยหำผมเล่นผมนึกว่าพี่ละมนมีอารมณ์แทบตาย เฮ้อ
เมื่อวานนี้ก็ทีนึงแล้วมาเขี่ยหำผมเล่นผมก็นึกว่าพี่ละมน
ครับ อีกทีเอามา
ส่วน นางเอกพี่ละมนเนี่ยก็เป็นคน ดีใส่ซื่อ รักผัวมากๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่คิดเอารัดเอาเปรียบใคร อยากจะมีลูกให้กับทายาทแค่นั้นเองในในในเรื่อง
น่าสงสารชายใหญ่ เดินงวงเงียงวงเงียโอ้ เมื่อคืนไม่ได้กระหน่ำกันเลยลูกฮะ
ว่าจะลักหลับอยู่ค่ะท่านพ่อ แต่หนูดันง่วงซะก่อน
โอ้ตายแล้วถึงว่าถึงฤดูผสมพันธุ์แล้วลูกเอ้ยจะได้มีหลานเร็วๆ
โอเค หญิงกลาง ก็เป็นคนธรรมะธรรมโมซึ่งก็จะขัดกับบุคลิกของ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 อีกตัวหนึ่งจะเป็นคนพูดน้อย อายุวันโนสุขังพลังทุกคน พักเนี่ยไปวัดทีนะหญิงกลางแอบชอบสับเปลือหรือเปล่า
เก็บเสื้อผ้าไปนอนวัดนะลูกไม่ต้องมาอยู่บ้านหลังนี้นะลูก
หญิงกลางขอตัวก่อนนะคะเสสังมังคดายาจามิ ขามันโดนก่อนแต่ส่วนชายเล็กก็ไม่ต้องบอกอยู่แล้วเขาเป็นเด็กพิเศษของเขา เป็นเด็กที่ชาญฉลาดโดยที่ ทุกคนไม่ไม่เห็นเนื้อเนื้อในของเขาที่เขาทำไป ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนที่แบบแบบ พิการทางอะไรนะเขาเป็นคนฉลาด
มึงเถียงไอ้หยังกันนักกันหนาอี ง่าวอีนี่ก็แล่งไม่รู้เรื่อง เหยียดแหมมจะกินย่ำใดอะพอนี่กูพูดได้หลายภาษา
ไอ้ส่วนหญิงน้อยเนี่ยเป็นคนที่หลงผิดเพราะแค่ติดผู้ชายแค่นั้นเอง แต่คนมันจะหาทนายกับท่านพ่อกับหญิงน้อยนี่แหละอันนี้ตัวจะเล็กไอ้ตัวติ๊งต้องเนี่ย ที่จริงจะเล่นเป็นนางเอกเองด้วยซ้ำคือจะได้ครบเซตไปเลย มานั่งนึกแล้วโอ้เอียเป็นนางเอกไม่ได้ หน้ามันไม่คมพอ
เพ็ชรทายวงษ์คำเหลาเหมาหมดทุกบทบาท